บัดดีตอนเช้านะครับ ฟักทองกำลังขึ้น ยอดไปนะจะต้องปักยอดลงมาแล้วครับ ต้นขนุน มะละกอฮอลแลนด์ มะขามหวานมะขามเทศครับมะขามเทศพันยักษ์ ใครที่ฝนตกแล้วมีที่มีทางว่างนะครับก็ไปปลูกแซมกล้วยได้นะครับมะขามเทศยักษ์นี่3 ปีได้กินลูกนะครับลูกใหญ่เนื้อหนาเปลือกบาง มะรุมก็มีจ้ะมะละกอแขกดำประมาณนี้แหละครับนะติดบ้างไม่ติดบ้าง ฮอลแลนด์ครับฮอลแลนด์กินลูกสุกนะครับนะแล้วก็มะขามหวาน มะขามหวาน นะครับข้างล่างก็มีนะครับ ปุ๋ยชีวภาพนะ มะม่วง3 ฤดูก็มีนะครับนะ เยอะแยะเลย ส้มโชกุนนะโชกุน นะครับใครมีที่มีทางต้องการปลูกไม้ผลไว้นะครับแซมกับกล้วยนะครับ แตงโมครับแตงโมกินรีจินตลา ติดต่อวีโก้ได้นะครับนี่มะม่วง3 ฤดูครับนะ กินทั้งปีเลยครับ3 ฤดูใส่ปุ๋ย15 15 15นี่ นะ อันนี้ก็ฟักทองกำลังขึ้นครับ2 ต้นเลย เดี๋ยวได้กินลูกครับนะ โควิด-19 ระบาดก็ไม่รู้ทำอะไรก็ปลูกต้นไม้นะครับนะอยู่บ้าน ปลูกต้นไม้ปลูกส้มปลูกมะขามหวานนี่มะขามหวาน อยากได้ต้นกล้าไปปลูกนะครับมีรากแก้วนะครับเวลาลมพายุมานะครับไม่โค่นล้มนะครับ ก็ติดต่อวิโก้ได้นะครับอันนี้ข้าวก่ำนะครับข้าวก่ำ ข้าวก่ำนะ มะขามเทศนะครับนะ มะม่วงนะ อกล่องนะครับ เขียวเหวยเขียวเหวยนะ โอเคครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่ๆกด ติดตามกระดิ่งมา ให้วีโก้ด้วยนะครับวีฟิตนะครับวีฟิตชีวิตเปลี่ยนนะครับสวัสดีครับ